And I do it like that.
ว้าวสวย ทุกคนตอนนี้นุกอยู่ที่มารีนาเบย์แซนนะคะ เขามีโชว์แบบว่าจุดพลุด้วยสวยมากทุกคน ตอนนี้สองทุ่มตรง เดี๋ยวมาดูเลยว่าที่นี่มารีนาเบย์แซนนะคะ ที่สิงคโปร์นะ เขาจะมีโชว์อะไรบ้างนะทุกคน ว้าว เริ่มแล้วมาจากตึกอะไฟออกมาจากทางโน้นทางซ้ายอะตึก ว้าว อุ้ย อุ้ย สวยสนั่นเลย ว้าว โอ้เยอะ เออสวยมาก โอ้ สีฟ้า โอ้ เต็มเต็มตาเลย ยังไม่จบเหรอ อุ้ยมีต่อคือแบบว่ายังไม่จบ <laughs> สวยเลยทุกคนดู ว้าว โชว์แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบยังไม่จบ <laughs> เหมือนแบบจะจบไปแล้วเนาะคือทุกคนอ่ะคือปิดไฟเงียบแล้วนะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าแบบเข้าห้างแล้วนะ ว้าว โอ้สวย ว้าวสองทุ่มตรงนะทุกคน ถ้าใครมามารีนาเบย์แซนนะคะ เขาก็มาจับจองพื้นที่ตรงนี้แหละ แล้วก็ลานกว้างๆตรงนี้เต็มไปด้วยคนเยอะมากเลยทุกคน มีแบบเป็น เป็นหลายพันคน เป็นหมื่น คนก็ว่าได้เยอะมากอะ่ะ แล้วเขาจะโชว์แบบจุดพงจุดพลุอืม แสงสีเสียงอลังการมาก จัดอย่างกับแบบว่าเป็นเป็นชุดใหญ่แบบปีใหม่เลยนะ <laughs> ตอนนี้ต่อคิวกันเข้าห้างจ้ะ